บักแตงโมอะไรบัก สี่จ้า บ้านไหนคะ
พี่โจกินยำอะไรเนี่ย
ไม่ครับ มาถ่ายอย่างเดียว
อ๋อเอ็มไปหยิบ
สี่บ้านไหนจ๊ะ
ในตู้นั้นให้ป้าเมย์ขวดนึงค่ะ
ไข่เค็มไข่แดงหรือไข่ขาว
จะเลี้ยงเหรอ จะเลี้ยงเหรอ
ไข่เค็มขาวนะไข่เค็มขาวประกอบไม่ล้าไม่เผ็ดต้องล้างกำลังไหมเดี๋ยวพี่ติดกำลังได้
ไม่ เอา จะเล่น
พี่ติดกำลังได้นะ
เออมะม่วงแล้วแต่
ไม่สั่งอ่ะ
นี่ไงกินกับเพื่อนเนี่ย
จ้า
อันนี้ยำเด็กอ่ะ
มาลึกกึกกึ๋ยยำมาลึกกึกกึ๋ย
ยำเด็กยำเด็ก
ยำมาลึกกึกกึ๋ย
ยำมะลึกกุ๊กกุ๋ย
หน้าตาไง
ไข่สองใบ
เขาไม่ใส่พริกไม่เผ็ดเหรอ
แต่ปูม้าพูดพิเศษนะ
ยำไข่เค็ม
ใส่ปลาร้าไม่เผ็ดไม่ใช่รสชาติเรา
ใช่
ปูม้าเอาแซ่บๆแต่
มันต้องรสชาติ original ไม่ล้าไม่เผ็ดไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็ม โอเค
ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหม
ไข่เค็มเชีย
ไม่เอา แล้ว ไม่แล้วเราไปรวมกันก็ได้
น่ารักจังเลย
หนูเหรอ อ้าว
<laughs> ชอบแกล้งเด็กใช่ไหมเด็ก พาไปเลี้ยงสัก2 วันนะนวดให้ดี
ปูม้าปลาร้าไหมจ๊ะเผ็ดไหมจ๊ะ
มาปลาร้าเอาพิเศษปูนะ
ลาได้ พิเศษปูม้านะ
พิเศษปูม้า
ได้ไหม
ได้ อันนั้นน่ะแซ่บเลย ใส่พริกปาก
ปูม้าปูม้า ปูม้าตัวเมีย
ชิมก่อนจ้า คนละแบบไปใช่ไหม
ปูม้าตัวเมีย
อืมไข่ ปิ้น
มีค่ะ
โอ้สองตัวเลยอ่ะ
ไข่นี่ไง
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ
พิเศษต้องปนตัวผู้ไปด้วย
เจ็ดปูม้านะครับ
สวัสดีค่ะรอบที่108
ปูม้าเยอะมาก
250พิเศษนะ
ธรรมดาแล้ว150
ถ้าเป็น250
5ตัวเลยเหรอ
พิเศษอ่ะ
โอ้เยอะ
ไม่ค่อย
ให้มันสม กับราคา
สมน้ำสมเนื้อ
สมไหมเนาะแม่250แบบว่าเพราะปกติเราก็ใส่2
ครับ
ถึง 3อยู่แล้ว
ปกติ150
ใช่นี่250พิเศษ
พิเศษพริก เพิ่มพริกให้พิเศษ
แล้วก็หอยแครงก็
ล้าได้
แบบนี้
แบบนี้แต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากนะ
กลาง ปานกลาง
เล็กน้อยถึงปานกลาง
เราเสร็จไหมลูก ชิมก่อนจ้ะตัวเอง ได้ไหม จดรายการเลยนะจ้า เลขเข้ามากันเลขเข้ามากันจดรายการได้เลยจ้า เหมือนขายผลไม้ยังรู้
มันขายผักในตลาดนะครับ
อ่ะ
เฮ้ยเพิ่มมะม่วง ยืนมอง
มาเลยจ้า
นี่ไงคิว
ห้าบ้านไหนอะใครเขียนห้าเอ่ย เดียดเฮเดียดเธอเดียดเธอ เห็นนะพารา ปกติพาราได้ สวัสดีค่ะ
อ้าวใครอ่ะรู้จัก
อาจารย์โฟมบอกได้เลยนะจ๊ะ
ร้อน
ได้ไหม พี่ที่เปิดโซดาหน่อย เดี๋ยวพี่เบาเสียงหน่อย
ต้องซื้ออันเนี้ยต้องซื้อหูฟังอ่ะให้เขาอ่ะ มีป่ะที่บ้าน
เขาไม่ใส่
ไม่ใช่
มันหูตึงก็ต้องเปิดดังๆอ่ะ
ถ้า เปิดเสียงได้อย่างนั้น
ขอบคุณนะจ๊ะ
รถไฟ ยั่ว
เต็งมาใช่ไหมทีมา มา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  Come on here ทำไมมาน้อยอะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยไข่ ช่ำ ไข่ทุกตัวเลยนะ
อืม
ไข่ทุกตัวเลยนะ
เยอะมากเลยตัวนี้
เดี๋ยวถ้าถ่ายไข่หน่อยก็ไม่ทันแล้วไวจังเลย
ไข่ อะไรอะทุกคนหนูกลัวลูกค้ารอไม่ใช่หรอก
ถ้าถ่ายไข่ได้หน่อย ไหนอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสอ่ะ
เร็วๆหมูสัน ไข่ไข่นะไข่ไข่กะ
อืม
ไข่ปูนะ
ไข่ไข่ปูนะ
อ่า ไข่เหลืองดีนะ
เอากุ้งสดไข่เอ้ยกุ้งไอ้นี่ดีกว่ากุ้งลวก
หยุดเพราะ
เพิ่ม
อ๋อเพิ่ม
เพิ่มกุ้งลวกไข่
กุ้งลวกไข่เค็ม
เพิ่มอะไรนะ
กุ้งลวกไข่
เพิ่มกุ้งลวกไข่แดงปลาร้าได้เผ็ดปกติ
ไข่นี่ป่ะ ไข่แดงเค็มไข่แดงเค็ม ถ้าไข่เค็มเขาจะเอานู่นให้นู่นนู่น
อ๋อ
อันนี้ไข่แดง
ไข่แดงซัมมะอึก
ไข่แดงเค็มกับไข่เค็ม
ไข่แดงเค็มซัมมะอึกกึกกึก มันลึกกึกกึ๋ย
หรือกึกกึก
โอเค เอเลย มาแจง อันนี้เพิ่มนะอย่าลืม ห้าตัวเอง ประกอบไม่ปลาร้านะเผ็ดกลาง
ค่ะ
แล้วก็กุ้ง
กุ้ง
สามถุงนะ อ๋อ
กุ้งสดกับไอเนี่ยไข่
กุ้งสดไข่แดงเค็ม ไม่ปลาร้าเผ็ดกลางเหมือนกันนะ ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะเตง ทิ้งช้อนด้านล่างเลยนะจ๊ะ ได้ไหม เอาหวานอีก อ่ะอีกทีเอง
ได้แล้ว
ได้นะ
อืมอยากลองครั้งที่แล้วมาเราไม่มี อืม
ไม่รู้ ไม่เชื่อหรอ
อันนี้มีน้ำยำ
อ๋อมีน้ำยำ เอาไม่ปลาร้าสองขวดนะ
ค่ะ
กำลัง
40 บาทแล้วนะ
คนละ40 บาทค่ะ
40 บาท แต่น้ำยำมันจะดูมันจะเปลืองกว่ายำปกตินะ
ใช่
มันจะต้องใช้น้ำเยอะ
เปลือง เราใช้วัตถุดิบเยอะด้วย
เยอะกว่าใช่ไหม
มันต้องข้นๆไง
สังเกตดูเวลายำน้ำจะไม่เยอะขนาดนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดขวดละ40 80 บาทนะครับ โอเคไหม
พอดีผ่านอยู่แล้วก็เลยแวะซื้อ
แล้วก็ไปซื้อผ่านมาไหนจะไปไหนครับ
จะไปชุมพรเดี๋ยววันกลับก็แวะเพื่อนฝากซื้อ
ชุมพร
อ๋อขอบคุณค่ะ
ชุมพรไปกินร้านนั่นไง
อ๋อไอ้ตรงภูม้าชุมพรเนี่ยว่าจะไปอยู่
ปูม้า ยำปูม้าชุมพร
เพิ่งเห็น
ที่
ถนนกรมหลวงใช่ไหม
ใช่กระโดดหลวง
นี่ออกมาบ่ายสองแล้ว
ออกมาตอนบ่ายเพื่อมารอกินป้ากบ
รอร้านเปิด
ปกติเวลาเขาขายก็ช่วงนี้ครับ
ใช่
6 โมง
ปกติแฟนจะออกมาแบบตอนเช้าอย่างเดียว
อย่าลืมแวะไปกินนะร้าน
ได้
ยำปูม้าชุมพร โดยน้องต้นนะฮะแล้วก็ น้องต้นน้องพานะฮะ อ้าวมันยังไงมาถ่ายร้านนี้ไปเชื่อร้านนู้นเอ๊ยยังไงนี่ป้ากบ
อะไรนะ อะไรนะ
ป้ากบเข้าใจดีนะครับ
เดี๋ยวขากลับแวะป้ากบเพราะว่า
ถ้ากลับแวะป้ากบอีก
ได้จ้า
เพื่อนเพื่อนฝาก
แวะได้แต่อย่าตรงกับวันพุธเด้อ
วันพุธวันหยุดนะ
ไม่ตรงอะค่ะ
ไม่เติม แวะกลับไปเอาไปที่กรุงเทพ
ใช่
อ๋อ ฮะ โอเคไหมเสร็จแซ่บ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ร้านป้ากบยำ 3 แซ่บนะฮะใครจะชิมฝีมือป้ากบมาได้ทุกวันเลยนะครับ ที่นี่ฮะ ยำแซ่บๆอร่อยๆยำปูม้าโดยเฉพาะยำปูม้ายำ หอยแครงกุ้งสดกุ้งสุกนะฮะ ใครที่ชมคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ Thanks for watching. Please subscribe at my YouTube channel SunitJo Travel.
มีอะไร กด
Thanks for watching.
เนี่ยค่ะ
Bye bye.
เนาะแอะ